เพื่อนกินหาได้สัปดาห์นี้ กับโจทย์อาหารวันตรุษจีนจาก Robinhood สามหนุ่มของเราพร้อมกับแขกรับเชิญสาวหมวยสุดน่ารัก จะไปควานหาอาหารวันตรุษจีนแบบไหน จากทั่วยุทธภพมาประชันกัน ไปดูกันเลย
เพื่อนกินหาได้ Robinhood เขาเห็นเราเหงาเหงา
อ๋อ
เขาส่งนางฟ้ามาจาก Robinhood มาให้ขอต้อนรับนางฟ้าจาก Robinhood น้องเซียครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงเป็นไง
แขกมาบ้านเออ
แขกมาบ้านนี่ต้องหลบ
ใจเย็นๆโอ้โห
น้องเซียมาจาก Robinhood ต้องถามนิดนึง Robinhood คืออะไรคะแล้วตอนนี้มันมีคนใช้บริการอะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
Robinhood นะคะของเรานะคะ ตอนนี้มีร้านค้าตั้งประมาณ 50,000 กว่าร้านค้าแล้วค่ะ
โอ้
เราไม่เก็บค่า GP ด้วย ร้านค้าก็จะได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
สุดยอดมาก
ว่าหลอกร้านเข้ามาเพียบเลยเนาะ
ภารกิจของเซลวันนี้นะคะ ก็คืออาหารเทศกาลคาวหวานหลากหลาย ความหมายโชคดี
อืม
ชีวีรุ่งเรืองโชคลาภเฮงเฮงเงินทองเต็มบ้านสุขภาพดีกินทุก
อืม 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 ย่า
อ่ะ
ปีกับครอบครัว
ใครเขียนเนี่ยยาวจัง
อาหารตรุษจีน
โอ้ยังไม่ตาย
โอ้
เกือบไม่ได้กินแล้วอ่ะยาวมาก
โจทย์หนูมาถูกที่ถูกเวลามากเพราะวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นวันตรุษจีนแล้วรัฐบาลประกาศเป็นวันหยุดด้วย
ครับ ไม่ต้องลาแล้ว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จัดเต็ม
ยาวๆ
พูดถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มีร้านค้าร้านโปรดเนี่ยสามารถฝากร้านมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
พี่แทนมีชื่อมงคลไหมอ่ะ
อย่างผมนี่ต้องหวังอ่างเปาครับ
เอา
อะไรนะ
หวังอ่างเปา
รุ่นนี้ยังให้อ่างเปาอีกเหรอ
ก็มันไม่ได้แล้วไงก็มันไม่ได้แล้วไง
จ่ายอย่างเดียว
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องจ่าย
ใช่เราต้องจ่ายไหมทองให้หลานๆอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าพูดถึงน้องเชียร์
ขออ่างเปาได้ไหมคะ
อยู่เป็นอยู่เป็น
นอกจากตรุษจีนเนี่ยเราจะใส่ชุดแดงกันแล้วแบบที่จะใส่มาวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะพูดถึงสิ่งดีๆค่ะแบบอยากให้ทุกคนพูดถึงสิ่งดีๆอย่างเช่นวันนี้พี่มาก็คือแบบหล่อมาก
สิ่ง
อุ้ย
เท่มากแว่นก็คือเข้ากับหน้ามาก
อันนี้ไม่ใช่สิ่งดีๆ
อุ้ย
น้ำเสียงนี่
นี่ สิ่งโกหก
เม้งใจเย็นๆให้น้องเขาพูดจบก่อนเม้งใจเย็นๆน้องพูดดูแววตารู้เลยว่าน้องเขาจริงใจ
แต่น้องเซียพูดเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะว่า
และเป็นมงคลกับตัวผมมากตอนนี้
ปีใหม่จีนครับเขาก็ถือว่าวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวนะครับก็ทุกคนก็จะพูดเรื่องดีๆ
อ่า ครับ
เมื่อเราทุกคนรู้โจทย์กันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยดีกว่าว่า
โอเค โอเค
วันนี้อาหารตรุษจีนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปเลยครับ ตรุษจีนทั้งทีพี่ต้องมีแต่อาหารดีๆมาแนะนำอยู่แล้ว
โอ้ทำไมท่านเสียงสุขุมอย่างนี้ท่านคือใครครับ
เปาบุญจิน
คุณพระช่วย
หวังเฉามาฮั่นอยู่ไหน
นี่หวังเฉามาฮั่น
และนี่
ฉันรักเธอ
ว้าย
หยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
เอาอีกแล้ว นั่งนึกครึ่งชั่วโมงได้มาหนึ่งมุก เลื่อมใสเลื่อมใส
ว่าแต่ท่านเล่า story สักนิดหนึ่งได้ไหม
วันนี้ข้ามาในนะในธีม จีนโบราณทุกร้านที่นำมาวันนี้อายุ100 กว่าปีทั้งนั้น
คุณพระช่วย
เดี๋ยววันนี้ข้าจะนำอาหารมานำเสนอ
มาเลยครับ
2 ร้านด้วยกัน
เป็นร้านอะไรบ้างคะ
เริ่มจากร้านแรกเลยแล้วกันนะ ร้านจูโจเป็ดพะโล้ละ100 ปี ร้านนี้เป็นร้านจีนแต้จิ๋วขนาดแท้เปิดมาแล้ว100 กว่าปี3ชั่วอายุคน
โอ้โห
อยากให้ลองครับน้ำพะโล้เขาไม่เคยเปลี่ยนมาเลย 10 ปี
อะ คุณพระช่วย
แต่เปลี่ยนสมุนไพร
อ๋อเป็นความตั้งใจของร้าน
ถูกต้องแล้วก็เครื่องยาจีนเพื่อความเข้มข้นของเป็ดพะโล้เชิญชิมได้ครับ
อ๋อ โอ้ ยินดีครับแล้วต้องจิ้มกับอะไรครับ
นี่ครับน้ำจิ้มของทางร้านเนี่ยคงสูตรเดิมมา100 กว่าปี
แล้วพี่ๆรู้ไหมคะว่าเป็ดเนี่ยมันมีความหมายด้วยนะ
ยังไงคะ
ยังไงครับ
เป็ดเนี่ยมันหมายถึงการทำงานแล้วก็ความสามารถที่รอบด้าน
โอ้โห
สำหรับร้านจูโจเป็ดพะโล้100 ปีนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้เราด้วยค่ะ สั่ง 250 บาทแถมน้ำรอฮังก้วยหรือจะเป็นเก๊กฮวยจับเลี้ยงก็ได้ฟรี1ขวดเลยค่ะส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็จะเป็นสั่ง 550 บาทแถมบะจ่าง 50 บาทฟรี1ลูกมาสั่งกันเยอะๆนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งเมนูต่อไป
อะไรครับท่านครับ
บัวลอยน้ำขิงแปะก๊วย
เพลงมาเลย แต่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 
ไม่ใช่
นั่นมัน
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา
ครับ น้ำมันคาราบาว เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมในช่วงตรุษจีนเพราะถือว่าเป็นอาหารมงคล
มันมีความหมายนะคะคืออยู่กันเป็นครอบครัวการที่ปั้นกลมๆเนี่ยคืออยู่ร่วม้กันเป็นครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดี
โอ นี่คือที่มาของอาหารมงคล
อ๋อ ประหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ใช่
ถูกต้องเป็นไง
พ่อแม่ลูก
บัวลอยเนี่ยไม่ได้หวานเจี๊ยบนะแต่ว่ากำลังดีแล้วข้างในเนี่ยไส้ละมุนมากละมุนลิ้นมากครับ
ครับผม นี่แหละครับ
อร่อยมากครับ
มีอีกหนึ่งร้านที่จะมานำเสนอก็คือร้านยิ้มยิ้มภัตตาคา
อืม
ร
ยิ้มสักนิดหนึ่งครับท่านเวลาพูดชื่อร้านยิ้มยิ้ม
เปิดมาแล้วกับปีเนี่ยตั้งแต่จานละ1 บาทตอนนี้จานละ200 ถึง 300 บาทเท่านั้น
อ๋อโอเค
วันนี้ผมมานำเสนอเมนูนี้เลยครับแพะเย็นแพะตุ๋นห่อแฮม คงความอร่อยเหมือนสูตรดั้งเดิมแต้จิ๋ว
อ่า
มา100 กว่าปีและที่สำคัญคัดวัตถุดิบอย่างดี
เมนูเนี้ยมันมีความแบบว่าความหวานของน้ำสลัดที่เขาใส่มา
อ๋อ อ๋
อืม
แล้วก็มีความกรุบของแบบไอ้เยลลี่ที่มันทำจาก
อ
ไอ้วุ้นแพะอะไรพวกเนี้ยใช่
วุ้นแพะใช่ครับผม
แล้วมันแบบแปลกดีเป็นอาหารจีนที่แบบไม่เคยกิน
ถือว่าเป็นอาหารจีนที่มีตำนานแต่ว่ารสชาติยังถูกปากวัยรุ่นต่อไปครับปลาโอ
อืม
อือนึ่งเต้าเจี้ยวภาษาจีนปลากระบอกจีนครับ
หือ
หือ หือคือ
นี่คืออะไร
ลืม
ฮือนะคะคือหมายความว่าเป็นปลาค่ะคำว่าปลาในภาษาจีนหมายความว่าฮือมีเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็เขาก็จะให้หันหัวตัวปลาเนี่ยไว้ที่ผู้อาวุโสสุดนะคะ
ทานเลยครับทานเลยครับ
ครับผม
เขาบอกว่า
ครบถ้วนครบถ้วน
เวลากินปลาช่วงตรุษจีนเงี้ยครับเขาให้เหลือหัวเหลือหางไว้มีอาหารแบบเหลือกินเหลือใช้ด้วย
ยังไงครับผม ในปีถัดไปหรือวันต่อ่ไปถ้าอยากทานอาหารนี้ต้องยังไงฮะ
ใช
สั่งผ่าน Robinhood ได้เลย
ครับผม
ตอนนี้นะคะค่าส่งเริ่มต้นที่9 บาทด้วย
โอ้เลื่อมใสเลื่อมใส
โอ้โห ถูกมากประหยัดมากอร่อยมากโอ้โห
ใช่ค่ะวันตรุษจีนก็คือสั่งมาเลี้ยงครอบครัวที่บ้านก็ได้เพราะว่าตรงกับวันหยุดด้วยก็คือสะดวกสบายมากค่ะ
ไม่ต้องทำกับข้าวเองเขาบอกว่าตรุษจีนเนี่ยไม่ควรจะทำอะไรเองแบบควรจะแบบว่าอยู่สบายๆใช่ไหม
อืม
เป็นเคล็ดด้วยไหมพี่
เพราะฉะนั้นคือ ใช่มันเป็นเคล็ดคือแบบว่าถ้าวันตรุษจีนคุณมากวาดบ้านถูบ้านไม่ได้ผิด
อ๋อ
ไม่ได้
หลักมากอะไรเงี้ย
ทานแล้วเหมือน time machine ทานปุ๊บย้อนยุครสชาติไป100 ปีที่แล้ว
โอเค
original ทุกอย่างขอบคุณมากครับของผมจัดคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับอาหารเสริมดวงเฮงเฮงเฮง
ครับผม โอ้โห
อันดับแรกเสริมดวงคิ้วตัวเองก่อนเลย
ยังไงฮะ
คิ้วมังกรคิ้วมังกรนี่
เอาอะไร
นี่ทีมงานเขาจัดมาให้
การแต่งตัวนี่คือใส่มาทำไมนาฬิกาสองเรือนอยากรู้แค่นั้นนะ
แต่ก่อนไม่ค่อยมีเวลาพอน้องเสียมาต้องมีเพิ่มเวลา
เอาอีกแล้ว
มีเวลาให้ เข้าเรื่องหน่อย
ไม่มีสาระเลย5 ทีที่ผ่านมา
นี่เลย
อะไรพี่
เกี๊ยวกวยช่ายลวก
เกี๊ยวนะคะมันคือหมายถึงความมั่งคั่งค่ะเพราะว่าตัวเกี๊ยวเนี่ยเหมือนเงินของจีนอะ
รวยยิ่งกินเยอะยิ่งมั่งคั่ง
รวยปั๊บ
ชิมเลยนะครับพี่
จัดไปครับ
โอ้โหผมอยากจะร่ำรวยบ้างเมื่อกี้โอ้โห story ดีมาก
ของคุณต้องกินเยอะๆจะได้ร่ำรวยซึ่งข้างในวันนี้ที่เลือกมาให้ทุกท่านทานเป็นไส้กุ้งนะครับ
เอาแบบ
ผมว่าไม่ต้องจิ้มเลยก็อร่อยนะ
นี่ เห็นไหม
และที่สำคัญต้องเหลือไว้ด้วย
เพราะว่า
เพราะทีมงานรออยู่ <laughs> ยังไม่พอเดี๋ยวจัดซุปให้ด้วย
อุ้ยโอ
ซุปเสฉวน
เฮ้ยมีควันมีควัน
มีควันจัด
ควันฉุยเลย
ซุปเสฉวนนี่เขาก็จะแบบรสชาติเผ็ดร้อนจัด
อุ้ย
ชิ้นนั้นเป็นเป๋าฮื้อใช่ป่ะครับเข้ม
จ้าน
ซุป original มากๆค่ะเสฉวนแบบ
ข้นไหม
original อร่อยมาก
อืม
แล้วสังเกตว่านอกจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยเขาจะมีสมุนไพรเยอะมากเป็นอาหารเสริมดวงอ่ะเวลาคนจีนขึ้นปีใหม่เขาก็อยากจะกินของที่มันดีๆ
อืม
มันไม่ได้เผ็ดร้อนแบบน้ำแกงแบบแกงเผ็ดบ้านเรานะมันจะเป็นแบบมีความแบบเผ็ดหอมๆเผ็ดเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย
พี่เม้งผมว่าผมได้กลิ่นเหมือนพริกแห้งด้วยไหมฮะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมให้ความรู้สึกเผ็ดร้อนนิดๆด้วย
เขามีสมุนไพรเยอะมากเลย
อืม
ร้านที่คุณกินนี่ร้านแรกนะร้านหลงจูเปิดมา15 ปีเป็นสูตรอาหารเสฉวนตัวเชฟของเราเนี่ย
อ่า
ตอนแรกอะเป็นคนยูนานแต่ว่าไปฝึกวิชาที่เสฉวนเราก็เลยได้รสชาติแบบนี้เลย
อ๋อ
original แบบเสฉวนมาเลยนะครับ
แล้วจะบอกอีกอย่างนะคะว่าร้านหลงจูนเนี่ยคือขายดีมากๆบน Robinhood เพราะว่าเขาว่าจัดโปรโมชั่นลด 8% ทุกเมนูด้วย
8%
ไม่น่าล่ะลูกค้าถึงติด
ใช่
ใช่ไหม
เยี่ยมมาก
ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งผ่าน Robinhood ได้เลยนะคะเพราะว่าหากินยากมากเมนูแบบนี้อร่อยแบบนี้
ร้านต่อไปที่ผมเตรียมมาให้พวกคุณนี่เลยมันคือผัดหมี่ฮ่องกง
อ่ะนี่ครับ
ฮ่องกง
ฮ่องคอง
ฮองคอง
โอ้โหผัดหมี่ฮ่องกง
อ๋อโอเค
สำเนียงได้มาก
<laughs> ซึ่งคอนเซ็ปต์ของผัดหมี่สำหรับคนตรุษจีนนะก็คือว่า
ครับ
เส้นหมี่มันจะยาวมากเปรียบเสมือนกับ
เหมือนอายุ
คนเรามีอายุยืนยาว
อ๋อ เอาถ้างั้นใครกินเส้นยาวก็อายุยืนยาวใช่ไหมพี่
ถูกต้องฉะนั้นแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยเขาตัดเส้นให้มันสั้นลงแล้วเพื่อให้สะดวกแต่ว่าวันนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะมีชีวิตยืนยาว
อ๋อมามามา เพื่อทานไง อ๋อ
อ่ะ
ที่สุด
ยาวขนาดนี้แหละตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เม้งรอดพี่ไม่รอดแล้วแหละ
อ้าวพี่เม้ง
นี้
ดูจากเส้นแล้ว
อ่า
โอ้โห
โอเคผมว่าผมยาวกว่า
เออ
หอมกลิ่นกระทะ
อืมใช่ใช่
อืม
หอมกลิ่นกระทะจริง
ใช่ แล้วก็ผมว่าเส้นเนี่ย นุ่มกำลังดี
ไม่มันไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เละเกินไปอะครับ
ใช่ ใช่
แต่สังเกตนะร้านนี้เขาจะผัดแห้งๆ
ใช่
อืม
ไม่
ดูแบบ
เหนียวเหนอะหนะ
ไม่มีน้ำมันแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อายุยืนแล้ว
อะไรฮะ
มั่งคั่งร่ำรวย
โอ้โห
ผมเอาทองคำมาให้พวกคุณทาน
อ่าทองคำคือหมายความว่าไงคะพี่เม้ง
มันคือปอเปี๊ยะทอด
อ้าวนึกว่าหมายถึงร่ำรวย
นี่สังเกตปอเปี๊ยะทอดร้านนี้เวลาทอดมันจะสีเหมือนทองเหลืองอลาม
เหมือนทองคำแท่ง
อ๋อ ว่าแล้วไง
กินแล้วร่ำรวยทานด่วน
นี่เมนูของพี่เม้งนี่แต่ละเมนูทานนี่ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าประมาณ20-30
ไส้ปอเปี๊ยะ
ล้านแล้วเนี่ย รวยทุกเมนูเลยพี่
ถูกต้อง
ที่ผมดูคร่าวๆครับไส้มันก็จะเป็นแบบมีกุยช่ายขาวอยู่ในนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหัวหอมเอ้ยไม่ใช่หัว
มี
เห็ดหอม
หอมแค่หอม
เอ
หอมแล้วก็มีเนื้อปูด้วยป่ะครับมีเนื้อปูมีเนื้อหมู
อ นี่ขนาดบ่ายแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญคือมีกลิ่นพริกไทยด้วยนะ
สั่ง Robinhood ด่วนๆนะแล้วมาส่งแป๊บเดียวถึงนี่แล้วเปิดมามันจะสีทองสำหรับเมนู
เปลี่ยนใจเนี้ย
ร้านที่ 2ที่ผมเอามาให้ทุกท่านนะมาจากร้าน
อร่อย
นี่อร่อย
ตั้งจัวหลีนะครับ
นี่อร่อย
ซึ่งเป็นจีนแต้จิ๋วเปิดมา 80 ปีแล้วนะครับคำว่าจัวหลีก็
ใช่เลย
เพราะว่า
แปลว่าค้าขายคล่อง
เวลาไปกินที่ร้าน
ไม่อร่อย
ร้าน
ซึ่งร้านนี้เขาครองตำนานเจ้ายุทธภพแห่งหม้อไฟมานาน แต่วันนี้ผมตัดมาแบบ เด็ดๆอีก2 แบบที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยว่าเขาก็ทำอร่อยเหมือนกัน
มันเหมือนมีมะเขือเทศเนาะ ชอบพี่ มะเขือเทศปะ
น้องเจียหนูชอบอันไหนที่สุด
ค่ะสำหรับเซียนะคะเซียโหวตตัวซุปเสฉวน
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
อ๋อ
เพราะเซียชอบกินแซ่บๆอยู่แล้วแล้วตัวเนี้ยคือน้ำซุปมันข้นมากแล้วก็มีความแซ่บมากดีค่ะ
หนูชอบซุปเสฉวน
เสีย
พี่ชอบหนูไก่ทอดหนู
นี่ไก่ทอด
โอ้ยตลอด มาที่ผมบ้างนะครับของผมเนี่ยใช้คอนเซปต์ว่าขออัปเดตเทรนด์ให้บรรพบุรุษหน่อยครับ อาหารจีน แบบใหม่เป็นแบบ modern fusion ครับเริ่มด้วยร้านแรกเลยดีกว่า
ถูกผมเอามือถือมารอเลยเนี่ย
รอเลยครับ
เดี๋ยว
เอามาถ่ายรูปเดี๋ยวมาขอเบอร์
อัน
ต้องถ่ายรูป
น้องเสีย
นี้ผม มีเพลงประจำร้านมาด้วยครับ
เฮ้ย
นี่ Lhong Tou Cafe อยู่ที่เยาวราช
นะ
เป็นคาเฟ่ใหม่ที่ดังในโซเชียลนี่
โอ้โห
เราก็ไม่อยากให้บรรพบุรุษเราตกเทรนด์
โอ้โห
เราต้องส่งของที่แบบ
สุดยอด
ยุคสมัยใหม่ขึ้นไปให้ได้อัปเดตกันด้วยเพราะเราไม่ต้องการให้อากงอาม่าเราแบบตกยุคเราเริ่มด้วยชุดแรกครับเขาเรียก Chinese New Year ติ่มซำเซ็ตครับผม
ว้าว
นี่
ชื่อก็กินขาดแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้นะมันเป็นแบบอาหารตรุษจีนโดยเฉพาะเลยที่แบบว่าเลือกแต่อาหารมงคลมามีทั้งของคาวและของหวานครับผมอันนี้จะเป็น mini barbecue pork นะครับเป็นซาลาเปาแล้วก็อันนี้เป็น egg lava bun ครับเป็นแบบซาลาเปาไข่เค็มไส้ไหล
โอ้โห
แล้วมีฮะเก๋ากุ้งด้วย มีขนมจีบอันนี้เรียกว่ากุ้งพันปีครับเขาใช้มันฝรั่งนะครับมาห่อกุ้งแล้วทอด
โอ้โห
อันนี้คือน่ากินมาก
story เยอะรายละเอียดเยอะมากของเขาเนี่ย
ใช่ แล้วก็ตบท้ายด้วยอันนี้ครับกระเป๋าทองเจครับเป็นแบบเหมือนคล้ายๆปอเปี๊ยะเหมือนกันแต่ว่าแบบเป็นไส้เจ
ร้านนี้คือต้องโดนค่ะเพราะว่าถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน
ชิมเลยไหมชิมเลยไหม
มา
อ๋อเหรออ๋อโอเค
นี่อันนี้นะครับคือแบบหลากหลายมากคือจริงๆคือสั่งมากินกันแบบเล็กๆในครอบครัวเล็กๆได้อะไรอย่างนี้
น้องเซียอยากทานอะไรคะ
จะทานกุ้งค่ะเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันมีความหมายดีหมายถึงว่าชีวิตรุ่งเรืองอีกแล้ว
อ๋อ
นี่เลย
อ๋อ
โอ้โห
มีโอ้โหดูแลเป็นพิเศษ
นอกจากความรุ่งเรืองของชีวิตแล้วยังทำให้แบบมีความสุขด้วยความหมายของกุ้ง
ตรงที่พันๆรอบๆคือมันมีความกรอบค่ะแล้วก็
เป็นมันฝรั่งครับ
เมนูนี้นะคะก็จะเป็นซาลาเปานะคะไส้ไข่เค็มลาวาจะขออนุญาตใช้มือนะคะ
เอาเลยจ้ะ
ว้าว
ซาลาเปานี้ก็คือน่ากินมากเพราะว่าไส้นี่คือเยอะมาก
โอ้โห ไส้เยอะมาก
แล้ว
แบ่งให้ใครดีคะพี่ซึง
ที่สำคัญคือมันมีอยู่ลูกเดียว
จริงๆผมอยากให้ลองชิมตัวนี้ด้วยครับเค้กส้มแมนดารินอันเนี้ยผมว่าต้องชิมเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแบบเมนูพิเศษของที่ร้านเลยเนื้อเค้กข้างในจะเป็นแบบเหมือนแบบฟองน้ำนุ่มๆเลยอ่ะสัมผัสรสสัมผัสมันจะแบบนุ่มลิ้นมาก
ไหนพี่ จริงเหรอครับ นี่ครับ
นี่อีกเมนูนึงครับอันนี้เป็นเซตเหมือนกันครับเขาเรียก
ไหนครับ
อืม
ชุดข้าวอบหมู3ชั้นรมควัน
นี่ขยับให้หน่อยขยับให้หน่อย
มาพร้อมกับซาลาเปาไข่เค็มลาวาแล้วก็ชาดำเย็นครับผมน้องเซียรู้ไหมว่าความหมายของหมูเนี่ยมันคืออะไร
หมายถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีกินมีใช้
อืม
คือมันมีความหอมอ่ะเหมือนหอมลมควันหรืออะไรสักอย่าง
ลมควันใช่กลิ่นไม้ลมควัน
อ๋อมีมาดังนั้น
อันนี้กุนเชียงครับ
พี่กุนเชียร์แล้วกัน
อ่า โอ้ เป็นไงครับท่านเปา
หอมมากกุนเชียงเนี่ยปกติมันจะมีมันเยอะอันนี้คือกำลังดี
ใช่ไหม
อืม
มาผมนะ
อุ้ยมีข้าวด้วยเอาข้าวหน่อยข้าวหน่อย
ใช่มันเป็นเมนูข้าวอบพี่เม้งมันก็ต้องมีข้าวสิครับ
อ่า
ก็เครื่องมันเยอะอะพี่มันมองไม่เห็นข้าวเลยอะ
เออเรามองไม่เห็นเลยเรามองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โหมีข้าวด้วย
เดี๋ยวนะครับ
ร้านที่ 2นะครับชื่อร้านซิ่งฝูคิทเช่นครับผมเชฟเจ้าของร้านเนี่ยเป็น
อืม
ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนครับผมเขาไปเติบโตที่เมลเบิร์นครับไปเรียนหนังสือที่เมลเบิร์นแล้วก็ทำร้านอาหารจีนที่นู่นน่ะมาประมาณแบบ10
โอ้
กว่าปีแล้วแล้วตอนนี้คือกลับมาอยู่เมืองไทยครับก็คืออาหารจีนของเขาเนี่ยจะเป็นแบบจีนสไตล์ฮ่องกงผสมผสานกันครับเป็นแบบ
อือหือ
Asian twist เป็นแบบ
โอ้โห
ฟิวชั่นตอนนี้เปิดที่เมืองไทยมาประมาณ7
สุดยอด
ปีแล้ว
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวมาดูเมนูแนะนำเขาดีกว่า
อืม
อืม
เมนูแรกครับ
แดง
เป็นไรครับผม
อันนี้คือเต้าหู้แปะก๊วยพริกเกลือครับผม
โอ้
แล้วยังไม่หมดราดหน้าหลับจับครับผม
ว้าว
ราดหน้าหลับจับ
ทอดมากรอบๆกรอบนอกนุ่มในแล้วก็พริกเกลือที่เอามาผัดกับเต้าหู้เนี่ยครับเขามีแปะก๊วยใส่เข้าไปด้วย
สำหรับตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรเด็ดค่ะเฉพาะลูกค้า Robinhood เลยนะคะร้านซิ่งฝูคิทเช่นสั่งเป็นชุดจากปกติเนี่ย520
ครับ
บาทนะคะลดเหลือ299 บาทใครที่มาทานเป็นครอบ้ครัวนี่ก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะ
โอ
ลดเยอะมากนะ
เออจริง
เฉพาะ Robinhood ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Robinhood เท่านั้นค่ะ
ใช่เฉพาะลูกค้าโรบินฮูด
สุดยอดสุดยอด
อีกเมนูหนึ่งครับชื่อเมนูราดหน้าหลับจับครับอันนี้เป็นราดหน้าสไตล์กวางตุ้งนะครับเส้นจะหอมกลิ่นแบบกลิ่นกระทะเขาจะแบบคั่วเส้นก่อนเขาก็จะมีใส่หมูแดงหมูนุ่มปลาหมึกกรอบกุ้งสด
มีเห็ด
ใส่เป๋าฮื้อด้วยชื่อเมนูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหลับจับนะครับคืออิ่มท้องจนหลับสบาย
อ๋อ นี่คือในราดหน้ามีหมูแดงด้วยใช่ไหมไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลย
ใช่ปกติราดหน้าใส่หมูนุ่มหมูหมักธรรมดาใช่ป่ะแต่นี่คือเขาใส่หมูแดงแบบชิ้นเบ้งๆเลยอ่ะ
อร่อยจริง
น้ำราดหน้าเขามีความแบบจีนมากๆเลยชอบราดสไตล์นี้ค่ะ
อืมอร่อยมาก
น้ำของราดหน้าก็ไม่เหมือนที่เราเคยทานด้วยเนาะผมว่า
ใช่ค่ะมันจะมีความใสกว่า
แล้ว
พระ
อะไรอีกอ่ะ
ลืมถ่ายรูป
โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
ทานจะหมดถ้วยอยู่แล้ว
อ่ะตอนนี้น้องเซียทำอะไรอยู่บ้างครับ
อ๋อตอนนี้นะคะเจก็ทำงานอยู่ที่ Robinhood ค่ะ
อืม
ดูแลฝั่งร้านค้านะคะก็คือทีมงานแล้วก็ตัวเซนเนี่ยตั้งใจมากเพราะว่าอยากให้ร้านค้าเนี่ยขายดียิ่งขึ้นเลยค่ะแล้วก็มุ่งพัฒนาฟีเจอร์กันเรื่อยๆค่ะ
อืม
ทางแอปเขาตั้งใจทำขนาดนี้แล้วร้านค้าถ้าสนใจก็สมัครเข้ามาร่วมแพลตฟอร์มกับ
อืม
Robinhood นะครับ
ใช่
คำถามคือว่าเขาได้ประโยชน์อะไรจากแอป Robinhood บ้างครับ
คือตัวแอป Robinhood เนี่ยนะคะเราค่ะไม่เสียค่า GP แล้วก็เงินเข้าเลยทุกชั่วโมงเลยทำให้ร้านเนี่ยมีเงินหมุนเวียนไปต่อยอดในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆในร้านได้เลยรวดเร็ว
โอ้
ไม่หักเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ทันใจ ไม่หักเปอร์เซ็นต์
ไม่หักเปอร์เซ็นต์และเงินเข้าทุกชั่วโมงด้วยเหรอ
โอ้ work มาก
ค่ะ
โอ้ดีมากร้านเล็กๆนะผมว่าเออ
ก็เงินก็จะหมุนเวียน ได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม
ได้ดีใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้สมัครทำไงสมัครทำไง
ส่วนร้านไหนนะคะที่ต้องการอยากจะสมัครร้านกับ Robinhood เนี่ยง่ายๆเลยค่ะก็คือโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
Robinhood Shop ใน Google Play Store หรือว่า Apple Store ได้เลย
โอ
ครับผมอันนี้คนละอันนะครับคนละอันกับ
้
Robinhood ที่พวกเราสั่งอาหารกันนะครับเป็นแอปสำหรับร้านค้าครับ
อ๋อ
ใช่
ผม
จะเป็น
อันนี้สมัครร้าน
ไอคอนสีขาวค่ะ
สีขาวของพวกเราสีดำ
อ๋อ
อ่า
ถ้าผมไม่เข้าใจอะไรพอจะติดต่อขอข้อมูลอะไรอย่างนี้จากน้องเซียได้ไหมครับ
ติดต่อได้ค่ะที่ call center นะคะเบอร์ 027777564 ค่ะหรือว่า add ไลน์ LINE แอดได้ค่ะ @Robinhood Shop ค่ะ
ต่อไปเราจะได้มีร้านอร่อยๆมาอยู่ในแอปพลิเคชันเราเยอะๆ
อ่า
เพื่อมาบริการลูกค้าเราด้วย
ตั้งแต่กินมาทั้งวันนี้เลยครับ6ร้านที่นำเสนอมาน้องเสียชอบร้านไหนที่สุดครับ
อืม
จะขอโหวตให้ร้านสุดท้ายละกันเพราะว่าเจแบบเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปด้วย
อ่
อ๋อ
ร้านสุดท้ายหรือร้านรองสุดท้าย
ไอ้ร้านรองสุดท้ายค่ะ
อ๋อ Lhong Tou Cafe
ลองโถ
อ๋อ
at เยาวราชนะครับเพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปร้านนี้ถ่ายรูปสวยจริง
ผมก็ชอบครับ
ใช่
ๆชอบอะไรครับ
ชอบน้องเขา
แต่ผมรู้ตัวแล้วว่าผมไม่เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปผมชอบกิน
ทำไม
กินไม่หยุดเลยอร่อยมาก
จะบอกลูกค้าทุกคนที่อยากสั่ง Robinhood นะคะก็คือจะเจอร้านอร่อยใหม่ๆที่ยังไม่เคยเจอจากเจ้าไหนเพียบเลย
ใช่เพราะผมช่วงนี้ผม้เข้าแอปนะผมเจอร้านใหม่ๆเพียบเลยตอนนี้เหมือนกับว่ามีร้านเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตอนนี้สำหรับความอร่อยแบบวันนี้นะครับที่พวกเรากินกันถ้าใครอยากสั่งบ้างเนี่ยสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
โอ ครับผม
Robinhood ได้เลยชื่อร้านทั้งหมด list อยู่ข้างล่างนี้เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้สะดวกมาก
ครบถ้วนครบถ้วน
ซึ่งร้านอาหารเหล่านี้นะครับไม่จำเป็นต้องเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ
ครับ อ๋อ
ทุกคนสามารถสั่งได้หมดเลยมีอยู่ครบใน Robinhood ครับผม
เยี่ยมมาก
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยค่าส่งเริ่มต้นแค่9 บาทครับ
โอ้โห
ถูกมาก
อยากสั่งอะไรสั่งเลยและที่สำคัญโปรโมชั่นยังมีอีกเพียบติดตามในแอปพลิเคชันได้เลย
อ่า
Robinhood ครับ
ๆสำหรับร้านค้าร้านไหนนะคะที่อยากขายดีแบบที่เห็นนี้นะคะก็สามารถที่จะ
อ๋อ
โหลดแอป Robinhood Shop ที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยค่ะจากนั้นก็เข้าไปปุ๊บก็สามารถเริ่มขายได้เลยค่ะ
แอปสีขาวเนาะแล้วจะได้เข้ามาเป็นร้านอร่อยให้เพื่อนๆได้สั่งไปกินกันที่บ้านครับผม
โอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดยอดครับ
6ร้านอาหารจีนจาก Robinhood วันนี้ จูโจเป็ดพะโล้ร้อยปี ยิ้มยิ้มภัตตาคาร ร้านอาหารหลงจู ตั้งจั๊วหลี ซิ่งฝูคิทเช่น Lhong Tou Cafe at Yaowarat
สำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นธีมอาหารแบบไหนสามารถติดตามชมได้ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ SCB Thailand ครับผม
เย่
ครับ
ขอให้น้องเซียช่วยอวยพรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ค่ะ
อืม
เชิญครับ
สำหรับร้านค้านะคะในช่วงตรุษจีนหรือว่าทุกๆเทศกาลเลยก็ขอให้ขายดียอดขายปังๆเฮงๆนะคะส่วนร้านไหนนะคะที่อยากให้พวกเราไปรีวิวเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะคะ
โอ้ อืม
อ๋อ
สำหรับตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ทุกคน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เพื่อนกินหาได้